ครับก็มาชมเหลี่ยมนี้นะครับป๊อกเดียวครับ ก็คือทุกอย่างครับสวนจังหวะเดียวครับเนมสวนเบนครับ ต่อให้เสนาบางกะปิครับ2คนนะครับฝั่งโน้นนะครับเป็นรินกับจอยเสนานะครับเอาเริ่มเกมครับเสิร์ฟได้ก่อนครับเนมเอาครับ แต้มแรกมาแล้วครับ ออกตัวนำไปแล้วครับ1-0นะครับ เสิร์ฟไปอีกครับเจาะลิน ไปหาจอยครับหยอด หยอดคืน เอาแล้วฝั่งนู้นก็มั่นใจนะครับ0-1ครับเปลี่ยนส่ง เอาครับ รินเป็นคนเสิร์ฟครับ เอาครับ จอยสวนมา
เขาเตะอยู่ก็ใส่ อะไรวะเขาเตะแล้วก็อยู่เดินผ่านเขาทำไมเนี่ย
1เท่ากันครับเอาครับเสนาบางกะปิ เสิร์ฟหน้าซ้ายมาโอ้โหครับเอาแล้วครับ2-1ครับ โอ้โหลินยกซ้ายยกขวาครับ มาสวนหัวไป แปไปลินตีหัวโอ้ไม่ทันนะครับเอาแล้วครับ เหลี่ยมนี้บอกเนบอกไม่ดึงนะครับ3-1ครับ ออกข้างครับ1-3ครับเนมเสิร์ฟหยอดไปโอ้โหอยู่นี่ ไม่ตรงกรอบครับ2-3ครับ ยังไงครับจอย ลิน เนมจอย เนมจอย ออกนะครับ3เท่าครับ ลินหยอด ลินทิ่มหรือเปล่าหน้าซ้ายครับเอาครับ เอาครับเปลี่ยนส่งครับ3เท่ากันครับ ทันไหมจอยหยอด เนม ลินหยอด ครับตายลูกหยอดนะครับ ไปครับ4-3ครับเสนา ปั่นมาครับ เอาสูงอะไรเงี้ยสูงเสียเปรียบครับ ยังไงลินหยอดออกไปเองครับ3-4ครับ ลินสวนมา ออกข้างครับ4เท่ากันครับเนม ลิน ไม่ข้ามครับ แล้วกลับขึ้นมานำครับเนมสวนเบนครับ5-4ครับ หน้าขวาครับ โอ้สวนไปดีครับ6-4ครับ ยังไงครับเปลี่ยนฝั่งก่อนนะครับ ครับฝั่งนี้ครับรินกับจอยครับมาอยู่ฝั่งนี้ครับ6-4ครับเกมเสิร์ฟเนมสมเด็จครับไปครับ รินสวนไป หยอด ทิ่มข้ามหัว จอยหยอด แต่ยาวมาครับ รินจีซ้าย ริน จีขวา จอยสวนไป ครับรินยังซ้อนได้ครับเนมโอ้โห
ได้นะ
เอาครับพร้อมครับ4-6ครับ เสิร์ฟตรงหัวครับโดน โอ้โหโดนสวนนะครับเสิร์ฟแบบนี้ครับ6-4ครับ เนม เล่นกับรินนะครับเอ้าสวนออกไปไหนครับ7-4ครับ โยนมาครับ หยอด จอยเสนาโอ้บิดออกไปครับ8-4ครับ8-4ไปครับหลังแล้วครับหลังแล้วเนมเอาออกไปเองครับ4-8ครับ เอาใหม่ครับ ยังไม่พร้อมครับ4-8ครับรินเซนา โอ้โห หัวเล่นกับหัว ไม่เอาแล้วครับ เปลี่ยนส่งครับ8-4ครับ โอ้โหโดนที แม่จะโชว์สเต็ปซะหน่อยครับ ขาค้างอยู่บนเน็ตครับ4-8ครับ โดนสวนเร็วครับแบบนี้ครับถ้าเสิร์ฟไม่พ้นหัวครับ เปลี่ยนทรงครับ8-4ครับลอยมา สวนคืนไหมครับ เปลี่ยนทรง
ตะกร้อโยงไปเขาจะมีโอกาสตั้งโต๊ะกันเห็นไปไว้มันก็มาไว้ตะกร้อป้อมเดียวโยงไปมันมีโอกาส
4-8ครับ ลงไปครับ เนม จ่อยขึ้นเองครับ หยอดหน้าขวาครับจ่อยไม่ทันแล้วครับแบบนี้ครับ8-4ครับโอ้สกอร์นี้ครับ ล็อกอยู่นานแล้วครับโยงมาครับลิน ทิมไหมหลังเนม ลินหยอด งัดขึ้นมาได้ครับหน้าขวาบ้างครับ มาครับเนม ดูจอย เนมรินหยอด หยอด หยอด สวน มาครับเนม จอยไม่ตายครับ หยอด จอยที่ไม่ เอาครับเนมฟิตเหลือเกินฟิตเหลือเกิน2 รุม 1 2 รุม 1จอย เนมหยอด มา โอ้ ยทนไม่ไหว โอ้โหช็อตนี้ครับไปกลับนี่30กว่าลูกครับ4-8ครับเก็บเสิร์ฟรินเสนา ตัดหยอดครับ ตัดก็ออกนะครับ8-4ครับหยอด เนมมาหลังแล้วครับลินทันไหมหยอดคืนอุ้ยยังได้อยู่ครับเนมหยอดอีก มาครับจอยถึงไหม มหาริน ก็ดีครับ4-8ครับรินเสนาเสิร์ฟหน้าซ้ายครับ จอย ถึงไหมครับ เสียจังหวะอะไรครับแบบนี้ครับ เปลี่ยนทรงครับ เปลี่ยนเสิร์ฟเนมบ้างครับ
คู่นี้เดี๋ยว save ไปก่อนนะลูกเมื่อกี้เดี๋ยว save ไปหน่อยนะ เดี๋ยว save ไปดูถ้าเห็นนะ ดูเห็นกันนะ
4-8สวนหยอดนะครับ ได้แต้มครับเสนาครับ5-8ครับ สวนมา เริ่มเหนื่อยแล้วครับ ลินหยอดไม่ผิดจังหวะนะครับ เกี่ยงกันครับฝั่งนี้สวัสดีป้าหม่ำด้วยนะครับ เหนื่อยครับฝั่งนู้นครับ8-5ครับ ก็ดี5-8ครับ เข้าผิดจังหวะตลอดครับ จ่อยเสนาครับ8-5ครับเบนเฮ้ย เนมสนเบนครับ จอย เนมลินแปรครับ หยอดครับ อ๋อขยับแต้มแล้วครับโอ้โหนานเหลือเกินครับ9-5ครับ เสิร์ฟต่อครับ มาจี้มาที่ลินอย่างเดียวครับ โอ้โหรีบไปหน่อยครับ10-5ครับ ยืนนานไปหน่อยครับจอย โอ้ลิ้นห้อยเลยครับเจ้าเนมครับ10-5ครับ เสิร์ฟจี้มาคนเดียวเลยครับ หยอดครับ มาครับ ยังไงครับ5-10ครับ มาจ่อยครับเข้าถลำอีกแล้วครับ หน้าซ้ายโดนหลอกครับ10-5ครับเกมเสิร์ฟเนมสวนเบนครับ มาที่ลินครับ เล่นกับลินคนเดียวเลยครับ อ๋อขึ้นแท่นนะครับ11-5นะครับ แอนเดอร์เกมครับ เสิร์ฟหยอดครับตรงนี้ ลิน มาครับจอยได้ทำงานแล้วครับ ลินหยอด มาจอยเข้าถลำอีกแล้วครับ ลินหยอด ดีครับลูกนี้ 5-11ครับ จ่อย ลิน เป็นแต้มของเสนาครับ6-11ครับ
เฮ้ย เฮ้ยปืนใครวะเนี่ย ดูดินะดูดิ ทำไมมันยิงไม่ได้เลย ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
6-11ครับ หลอกนิดนึงมาครับจ่อยทิม โอ้ยว่างแล้วครับ ต้องรีบปิดเกมนะครับเนมครับหมดแรงนะครับ หยอด โอ้หยอดลูกนี้ครับเอาเป็นชัยชนะของเนมสวนเบนครับ12-6 แต้มครับ ตัดคลิปไปก่อนครับผม